แห เก็บเบิ่งแหค่ะ แหแล้วถือดีดี
แม่นอีหลี ผู้อื่นก็บ่ถูกคือเลา
อืมอืม อืมข่าวจากภาพพี่น้อง
บาดนี้บ่ปานใดเดะ ช่วงเลาขึ้นช่วงหนึ่งเว้ย ว่ามันสองโลกว่า
เอาผู้ใดอยากมานำโจกก็มาเด้อค่ะแต่อย่ามาเบิ้ลรถให้มันแบบเป็นขี้ตมเดี๋ยวรถเก๋งออกยากข้อยจะด่าหัวเจ้า แจ้งข่าวแล้ว ค่อยๆขี่ลงมาเด้อค่ะผู้ใดมาเร่งมาเลื่อนข้อยจะบ่แจ้งข่าวสู่เจ้าอีกค่ะแยก อ่ะสองเซียน ถึกสองบาทได้เต็มพะเยอแหม <laughs> นี่ เออท่าน้ำโจกพี่น้องหมานกันทุกคน สะดุ้งบ่ได้เด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดที่จะเอาสะดุ้งมายกช่วงนี้แหถืออย่างเดียวสะดุ้งมิด แหนี่เพิ่นวานลงกลางมันป่ามันอยู่ร่องกลางพี่น้องนี่
เอาข่อยย่างข้ามซื่อๆ
พูนพี่น้องแหพุ่นขาวจันทานพุ่น ขึ้นน้ำหัวหอม สองตัว แห แล้วก็ถือได้พี่น้องท่าน้ำโจก ถือห่างๆแล้วก็พอได้เก็บอยู่เด้ สำหรับพี่น้องผู้ใดจะมาแล้วถือห่างๆค่ะถือเป็นบาทบางเที่ยก็ถือบาทสิบบาทโล บาทสองบาทสามพี่น้องแล้วแต่คนบางคนก็ถือบาทละโตก็มีค่ะแต่แต่คนแหมานบ่มานนี่อันนี้เรามานอยู่ นี่เรา ท่าน้ำโจกเด้อค่ะ อัปเดตด่วนๆสำหรับลูกเพจผู้ใดอยากมาก็ทักมาด่วนๆมาไม่ต้องทักนะคะปักหมุดให้หน้าเพจเลยจ้าท่าน้ำโจกมาแล้วก็อย่าพากันเบิ้ลรถเด้อพี่น้องขออนุญาตรถเก๋งค่อยขึ้นบ่ได้ค่อยๆขี่ลงมาเอาพี่น้อง นี่ล่ะค่ะน้ำโจกซิตี้ ก็ต้องถามว่าพิกัดแน่เอ้ยพิกงพิกัดเด้อค่ะหน้าเพจหน้าเฟซหน้าคลิปข่อยเลยค่ะข่อยแชร์ไว้นี่ค่ะ โอเคแล้วพี่น้องก็กินข้าวก่อนสะดุ้งก็งดค่ะข้อยก็ นั่งเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะแหเพิ่นถือกอยู่แต่สะดุ้งงดๆเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็เซียนแหเริ่มคึกคักกันจักหน่อยหลังจากที่ฝนตกหยุดพี่น้อง หน้าเหมือนเดิมค่ะท่าน้ำโจกมาหลายกว่าเก่านะคะฝนกระตกลิ้นกรุบกริบ เส้นหงเส้นแหนี่คือว่าเอาขึ้นขาวจากภาคเด้อพี่น้องตาสะดุ้งก็คือเก่าค่ะยังห่างๆ ต้องยอมเส้นแหเพราะว่าเพิ่นโยนลงกลางหนองพี่น้อง พุ่นอีพอ นี่ถ้าเบิ่งแล้วนี่แล้วเอาขึ้นเทีละแบบกิโลสองกิโลพี่น้อง พูนพี่น้อง ปลากำลังจะถือกระสันแล้วว่า โอ้เต้นล่ะพี่น้อง เอา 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 คึกคักเอา ว่าไม่งานกาชาดพี่น้องวันนี้ พูนพูนพูนผู้เสียสมปดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่พี่น้องนี่มาตะวันของอีพอเฮานี่ สุดยอด ขาจากภาค ต่างคนต่างปลดพี่น้องทำหน้าที่ของเจ้าของไปผู้ใดปลดเร็วได้ละวานเร็วผู้นั้นได้ป่าเด้อค่ะ เอาอีหยังคือ ขาลิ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 
ว่าเป้าขึ้นกันไหนขาวจันผ่านมานี่สามคนไทยรูปลงเพชรงามนี่
ป้าพี่น้องพุ่นพุ่นสะดุ้งอยู่กลางหนองพูนเจ้พุ่นแหม ขาวจากภาคขาตั้งห่างอยู่พุ่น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 
เพชรเจ้ายังก่อนนุ่มมันนี่ยัง
ยังไง
เพชรเจ้ายังว่า
เห็นอยู่แววๆนั่นล่ะ
เรียนบ่
ฮะ
เพชรเพชรสกัดลำปาวบ่
แม่นอันนั้นเพจไอ้ข่อยนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเบิ่งแล้วปู๊ยพี่น้อง กำลังถือกำลังถือหลังจากฝนตก เพจไอ้ข่อยเพจเพชรฆาตเพจข่อยคือเพจอัน ยกสะดุ้งหวานแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวคุณพี่น้อง ถือกันทุกคนเด้อค่ะ เพชรฆาตนั่นคือเพจไอ้ข่อย โอ้ปุ่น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 เซียนเซียนจุ่มนั่นจุ่มนั่นมันปลดแข่งกันพี่น้อง เอา ยักคักกว่านี้ เอาผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นได้เร็วพี่น้องเอาจุ่มไผจุ่มมันเอา แหอยู่กับพ่อแหยุงถือต่อกระดึงรถเอาอันนี้ โอ้น่ะไปเบิ่งเจ้พุ่นพุ่นพุ่นเจ้อยู่กลางน้องพี่น้องพุ่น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 เบิ่งแล้วจะถือบ่บาดนี้ เบ้ยพุ่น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  พุ่นเต้นดงเดงดงเดงพี่น้องเห็นบ่มือข่อยสั่นจักหน่อยแล้วก็ซูมเต็มที่แล้วอยู่พุ่นเลิกๆค่ะ เอาบัดนี้ เบิ่งแหมาเบิ่งแหบัดนี้ ผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นได้ป่าเร็วเด้อค่ะช่วงวินาทีนี่ วินาทีทอง ฝนเศร้าตกพี่น้องแอมแซมนั่นนี่ ผู้หมานก็คือคักผู้บ่หมานก็ได้พอได้เก็บพี่น้องเอา เอาโคน อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ แต่ละคนเอา ผู้ถือผู้บ่เอา ปลดเร็วผู้นั้นได้ป่าได้พี่น้องวินาทีนี่ อู้สะอ่อนเพิ่นพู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 นจุ่มพูนพูนจุ่มพูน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 กลางน้องกลางน้อง พูนน่ะอุ้มขึ้นมาพี่น้อง สะอ่อนค่ะ นี่นี่นี่พ่อใหญ่เสือดำนี่เอ้ยเบิ่งแล้วอุ้มขึ้นเอ้ยพี่น้อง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  เอา พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ เอา ฝนซอตกแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มถือกันแล้วพี่น้อง แมน บูนี่แหดังนี่ก็ถือพี่น้องเอา ถือกูคนวินาทีนี่พี่น้อง ผู้ใดปลดเร็วผู้นั้นก็ได้เร็วนี่เอา ผู้น่ะ อู้ยถือผู้คนพี่น้องแม่นเขาจะอ่อนแทนเพิ่นพู้นน่ะ ยังยางยังยางอยู่พี่น้อง สะดุ้งสู่แหบ่ได้เด้อค่ะวินาทีนี้แหคือคือถือคักอีหลี สะดุ้งนี่คือห่างๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ อืม พูนเต้นนะพี่น้องเต้นแล้วโอ้ น้ำกำลังไหลลงมาพี่น้องน้ำแห้งคัก ผู้ถ่ายคลิปนี่สะดุ้งลอยไปกับน้ำกระจังใหญ่ซุ่มแหเพิ่นเอาขึ้นให้ <laughs> มันเว้าดีเนาะ เอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ น่าจะถือกว่าบัดนี้ เอ้ยถือคู่บาท แหเราบ่ได้ใหญ่คักเด้พี่น้องแต่ว่าเราหมาน โอ้เซียนทิศก็สั่นงอกๆอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น นี่ล่ะพี่น้อง เพจเฮาคือเพจจริงคือเรียวค่ะ ลงแบบรวดเร็วทันใจไม่มีจกตาพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่นี่ โอเคละพี่น้องข่อยไปหาตึกแหไอ้ตึกสะดุ้งข่อยก่อนค่ะแจ้งข่าวพี่น้องค่ะ